ไม่คิดว่าจะมางานใหญ่ขนาดนี้ กล้าไหมมาก
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเก่งมากๆตอนนี้ก็ยังเก่งกีเดสอยู่ตอนนี้
เกกิเดส
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงที่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากเลยหลังจากที่ปัญหาใหญ่ๆผ่านพ้นไป
ก็ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เป็นนักศึกษาเนาะทั่วไปก็แบบไม่แบบว่าก็คอยเล่นคอนเทนต์ปกติทั่วไปแต่ตอนนี้ก็แบบมีคนติดตามเรามากขึ้นคอยให้กำลังใจเรามากขึ้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่า support พวกเรา
มหาลัยเป็นคนดังแล้วไหมตอนนี้
โอ้ยยังไม่
เออแต่ว่าคนที่เข้ามาดูไลน์หรือ support ไลน์ทุกวัน
ใช่
เยอะเนาะ
ใช่ครับอย่างล่าสุดก็มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับเขาก็มาให้กำลังใจครับผมใช่
ใช่อย่างล่าสุดก็เมื่อวานน้องก้ามีงานมหาลัยไดมอนด์เกม
อืม
ก็มีแฟนคลับจากนครสวรรค์มาถึงมอกรุงเทพเลย
อืม
เกิดด้อมขึ้นมาแล้วเหรอ
มีแล้ว
ด้อมชื่อมีชื่อยังเขาแฟนคลับเขาตั้งอะไรให้
ย้ายแฟนคลับคิดไว้แต่ว่าตอนแรกมีอะไรนะด้อมโจ๊ก
ดำโจก
ต้มโจ๊กเหรอ
ใช่
โจ๊ก
ด้อมโจ๊ก
มาจากอะไร
กินโจ๊กไง
ดำโจกหู
โจ๊กแรงมาก
กินโจ๊กไปเราซื้อโจ๊กให้อืมอ่ะพี่ถามแบบ มันเปลี่ยนไปไงชีวิตของแต่ละคนมันดีขึ้นยังไงบ้างที่เราสัมผัสได้ที่สุดมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยผ่านมา
ก็อย่างแรกก็คือการเราก็มีคนแบบมาให้เรารีวิวเราก็มี product ต่างๆแล้วก็มีคนส่งของมาให้อย่างพรุ่งนี้วันเกิดน้องก้าก็มีคนส่งของขวัญมาให้ที่คอนโดเยอะแยะไปมากมาย
ใช่ครับผมแต่ว่าก็ต้องแบบว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่ายิ่งงานเยอะก็รู้สึกว่ามันแบบปล่อยไปไม่ได้เหมือนกันมันเป็นโอกาสของเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
อืมจริงๆมันทำตัวลำบากไหมาด้วยความที่มันอยู่ในสายตาคนจับจ้องตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ถามว่าไม่ถามว่าลำบากไหมก็มีความเกรงนิดนึงเพราะเราก็ ไม่เคยไม่เคยมาคิดว่าจะอยู่จุดนี้ก็มีความแบบเกรงๆนิดนึงแต่เราก็รู้สึกว่าเขาจับจ้องเราในทางที่ดีแล้วก็
อือฮึ
support เราเรารู้สึกโอเคมาก
อืม
อืม
ตอนนี้ยังรับงาน
เวลาไปไหนคนทักเยอะไหมคะเวลาไปไหนมาไหน
ๆทักมีทักมีทักเยอะมาก
ใช่ครับ ก็คือขนาดลงจากคอนโดอะครับแล้วก็เจอคนเดินผ่านมาก็ยังเฮ้ยสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยก็ผมก็แบบสวัสดีก็
แล้วเรางงไหม
นิดนึงครับ
งงเพราะว่าตอนนั้นผมใส่ชุดนอนกันสองคน
ใช่อะ
อ่า
อ่าแล้วช่วงนี้แบบว่าต้องรับงานเองอีกนะหรือว่ามีคนดูแลแล้ว
เออ
ก็ก็ดูแลกันสองคนแล้วก็มีคอยมีรุ่นพี่ดีดก้าที่แบบว่าเขาทำงานในวงการคอยให้ปรึกษา
อืม
ยังรับมือไหวอยู่เนาะบางทีแบบงานมันเข้ามาตุ้มตุ้มตุ้ม
ใช่ตอนนี้ก็ ผมกับก้าตกลงว่าปิดรับเพราะว่างานถึงสิ้นเดือนมีนาเลยครับ
ใช
เอาเหรอ
่
รับยากแต่คนเลยถามว่างานที่เรารับทำไมรับแต่ลิปสติกอย่างเดียวอะ
ก็มีแบรนด์อื่นด้วยมีแบรนด์อื่นด้วย
อ่าเพราะว่าพอรับลิปสติกเสร็จมันก็ต้องมีการวิธีการสาธิตการโชว์ตลอดเวลา
ใช่
นอกจากทาแล้วมันต้องมีการแบบใช่ไหมเข้าใจที่พี่จะถาม
เทส
หลายคนหลายคน
ใช่ไหม
เข้าใจ
เออมัน moment มันเยอะอะไรอะ
อ่ะมัน มันเป็นยังไงมันมันต้อง test สินค้าขนาดนั้นเหรอลูก
ไม่ก็คือมันต้อง
กล้าก็ request เอง
มันก็ก็คือมันต้อง
เอ้า
test ว่าแบบลิปมันแบบว่าติดทนไหม
ติดทนนาน
แล้วเป็นยังไง
แล้วมันต้อง test ยังไงมันต้อง test ยังไงเวลา
เป็นไง
test
ยังไง
เป็นยังไง
เออ
แต่อันนี้ติด
อ่ะ
เอา
เออมันมันมันต้องขนาดนั้นเลยมาเพราะว่าปกติกระเทยเขาแค่ทามือทามือแต่เราทาปากเราก็ใช้ให้ดูว่า
เอาสมมติแบบว่าคนมีแฟนคนมีคู่ไงครับก็เลยว่าเออ test นิดนึงว่าตรงแก้มติดไหม
เออแล้วอย่างล่าสุดก็คือไอ้ครีมที่ทาหน้าพอกหน้า
ใช่ เฮ้ย พี่ดูด้วยเหรอ
อ่าใช่พี่เห็น
เอาเมื่อวานสบู่
คลิปหนูไวรัลอยู่ลูก
เออมันเป็นยังไงบ้างมันต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบีบไปยังไง
ซอมบี้
เขา
ตามบีฟครับตามบีฟ
ไม่ตามบีบคือให้ทาหน้ากล้าแก้มเบาๆแต่กล้าเล่นละเลงข้างหน้า
เออ เอ้า
เราใช้คำว่าพอกได้เลยนะนั่นน่ะ
เออ
เออ
ทั้งทีครับผมทำให้สุด
ทำไมมันต้องขนาดขนาดนั้นเขาบีบมายังไงบ้างที่ต้องทาเห็นจะทามือแต่หนูต้องทาหน้าเขา
อ๋ออ่ะ
ก็ตอนแรกเขาบีบมาว่าให้ปะแก้มให้รูปที่แก้มกล้าเบาๆแต่ก็ขายหล่อไม่ได้ขายขำดีกว่า
หนุ่มไม่หล่อได้หมด
และอย่างหนึ่งหลายคนถามว่าในทุกๆไลฟ์ที่เราขายสินค้าเราชอบ จุ๊บกันจุ๊บกันตลอดเวลา มันเป็นยังไงบ้าง moment นั้นมันเกิดจากอะไร
ก็ปกติไม่ได้ขายก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ
ก็
ฝากงานนะลูก เอาเหรอเป็นไงบ้างเวลาคนบอกว่าอยากให้จูบกันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ช้ำไปหมดแล้ว
ก็ปกติเพราะว่ามันก็เรื่องปกติอยู่แล้ว
เออมันเขินมั้ย
ตอนนี้ไม่ตอนแรกมันเลยไม่เขินแล้ว
อ่าตอน ใช่ตอน
เมื่อกี้ยังจุบต่อหน้าสื่อเลย
อันนี้เคยดูมานั่ง recap moment ตัวเองตาม TikTok เราเลยไหมว่าคนเขา
ในเอ็กอะ
cap ไว้อะไร
เคยคือก้าวชอบตอนที่เขาแบบตัดฉากฉากมาแบบปึ้งปึ้งปึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า touch ใจมากมันตลกอ่ะ
เออ
คือเขา ship กันอะไรเยอะ
ใช
เอ่ออย่างไรคนก็มองว่าอเล็กชอบงอน ไอแอนดิวแอนดิวแอนดิวชอบงอนชอบงอนก้า
ผมไม่ได้ขี้งอนกล้าคืองอนแล้วพอผมง้อเขาก็ไม่ยอมหายงอนผมเลยงอนกลับ
อ๋อ
อ้าว
แล้วก็ต้องหายเองเป็น feel
เอาถ่ายเองเลยเหรอ
เป็น feel เป็น
ใช่
feel
เออ
อ่ะกับโอกาสที่เข้ามาตอนนี้รู้สึกชอบไม่ชอบยังไงบ้างเลยกับการที่แบบได้ชิมลางเล็กๆน้อยๆในการทำงานรูปแบบ
ก็ มันมันคือช่วงระยะชีวิตอย่างหนึ่งก็ก็อยากก็อยากจะปาตรงนี้เอาไว้นะครับเราก็เหมือนเป็นการฝึกตัวเองไปด้วยว่าในอนาคตเราอาจจะแบบว่าชอบทางด้านนี้ก็ได้หรือยังไงก็ต้องรอดูเนาะ
ใช่ครับผมของก้าวก็เหมือนกันนะครับโอกาสมันมาทั้งทียังไงเราก็ต้องแบบว่าคว้าเอาไว้ก่อนทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะครับผม
อืมเพราะอย่างไรคนก็มองว่าเนี่ยเป็นพระเอกได้เราเป็นนายเอกได้เราทำได้มาถ้าเราต้องเล่นจริงๆอ่ะ
ถ้าไปเล่นกับนางเอกคนอื่นได้ไหม
ฮะ
ไปเล่นกับนางเอกคนอื่นได้ไหม เออ
พระเอกกับนายเอกเลยต้องเล่นคู่กันเลย
แล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นตลกมากกว่าครับผม
อืม
อัน
ขายขำ
ใช่อันถนัด
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมถึงอยากขายขำอ่ะ
อ๋อแล้วก็ปกติเป็นคนตลกอยู่แล้วใช่
ถูกท้าบทามบ้างไหมจ๊ะถูกท้าบทามบ้างไหมค่ายใหญ่
เนื้อเนื้อหอมไหม
เขาเป็นลีดมหาลัยอ่ะแล้วมีคนเข้ามาหาเขาแล้ว
ๆอ๋อ
เขาเป็นสโมสรมหาลัย
เออ
ได้หนึ่งเรื่องแล้วนะเนี่ยเออ
จริงๆมีการคิดเออคิดพล็อตเรื่องมาเป็นลีดมหาลัยกันในสโมสร
นายสโมเออ พี่สโมสรกับลีด
มีแฟนคลับเขียน
ฟรีกเหรอ
เขียนฟีดไว้
ใช่
เออจริงๆถ้าในชีวิตเราเราคิดไหมว่าถ้าเราต้องไปเล่นจริงๆเราทำได้ไหม ถ้าเล่นซีรีส์วายอ่ะ
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องมีคอร์สเรียนก่อน
อ่า
การแสดงยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช
คลาส
ครับ
่
เอาต่อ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 
เออ
อะไรพี่อันนี้เป็นไงบ้างลูกสภาพร่างกายต่าง
ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับมันก็ยังมีแผลบางจุดที่มันอยู่ใต้ผ้าใต้ผ้าแล้วมันมันอับแล้วตอนนี้มันยังยังแบบยังเป็นแผลสดอยู่
รวมผ้า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ส่วนพวกร่องรอยแผลเป็นตอนนี้ก็ได้รับทางคลินิกทางพี่กันจอมพลังประสานให้ตอนนี้ก็ทายาปรับสีผิวอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้สีผิวมันยังไม่เสมอกันเขาเลยยังไม่ให้เลเซอร์
อืมอืม
มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษในร่างกายตัวเองไหมครับเกี่ยวกับแผลที่เกิดขึ้น
อืม
ผมไม่ได้กังวลแต่ผมแค่หลังๆผ่านมาผมถ่ายงานให้มหาลัยบ่อยแล้วมันเห็นแผลที่ข้อศอกอืมผมก็เลยแบบ
ไม่เหมือนทำให้เขาได้ไม่เต็มที่
ใช่ใช่
แล้วอย่างสภาพจิตใจเรามันฟื้นฟูได้แค่ไหนเราหมายถึงว่า
ก็ถามว่าจิตใจก็โอเคขึ้นครับแต่ผมก็ยังไม่ยังไม่สามารถดูคลิปความรุนแรงได้อีกเลย
อืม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 
ณตอนนี้
อืม
กล้าฮิวยังไงเนี่ย
หืม
ช่วงแบบหลังจากที่แบบทุกอย่างมันคลี่คลายเราฮิวเขายังไงบ้างไหมครับ
ฮะ
ทุบหนักกว่าเดิม
ทุบด่า
ม
ทุบตรงแผล
มวยปั้ม
มวยปั้มด้วย
มวยปั้มถูกต้อง
ปั้มด้วย
เออเฮ้ย
ป้ามันป้า
พี่พี่พี่
ยังไง
คำพี่หลุดไปนิดนึง
เออพูดชัดๆพูดชัดๆโอเค
มวยปั้ม อ่า
ยังไงลูกหนูฮิวเขายังไงครับมวยปั้มยังไงครับ
โอ้ยก็ให้กำลังใจตลอดครับแล้วก็มีแบบว่าเล่นแรงนิดนึงแต่ว่ามันก็แบบเป็นอย่างนี้กันปกติอยู่แล้วแล้วก็ชอบเล่นตลกใส่กัน
อ่า
อืม
ประมาณ
ทายา
อืม
นี้
ไหมทายาไหม
ใช่แล้วก็ทายาให้ด้วยทายาให้ด้วย
เอ อ
ทั้งทั้งตัวเลยไหม
โอ้ถ้าตรงที่เป็นแผลสิพี่
อ๋อ โอเค
ดูเหมือนอเล็กจะจะยอมเขาเนอะแอนดิวแอนดิวแอนดิวดูเหมือนจะเราจะยอมเขาเนอะ
อันดิว
ก็ก็ยอมบ้าง
เออ
<laughs> ก็มีทำกลับบ้างก็มีทำกลับบ้าง
เออพี่สัมผัสได้พี่ว่าก็ต้องยอมอ่ะ
เออ
เออเขาดุมาเขาดุมา
ไม่
เล่าเรื่องหนึ่งที่ดุที่ตีแขน
ฮะ ไม่มีอะไรเล่า
เออ
แอนดิวเล่าให้พี่ฟังพี่อยากฟัง
วันนั้นเขาเล่นผมผมแล้วเขาเล่นแรงไปหน่อยแล้วผมแบบผมหิวด้วยแล้วตอนนั้นผมฟิลขาดเลยก็ดุตำหนิเขาแล้วก็ตีเขาไปทีหนึ่งเขาร้องน้ำตาคลอ ไม่กล้าคุยผมวันหนึ่ง
เออ
อันนั้นกลัวจริงหรือโกรธหรืออะไร
ก็จริง
กลัวจริงใช่ไหม
อันนี้คือร่างเขาร่างสองเขาใช่ไหม
ร่างร่างสองไม่กล้าทำอีกเลยระแวงไปหมดเลยแต่หลังจากนั้นอะ
อืมอ่ะอย่างเมื่อกี้ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้างกับการสวมแหวนแล้วต้องมีจุ๊บๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินนิดนึงครับเขินไม่รู้ว่าแบบว่าจะแบบมีซีนอะไรแบบนี้ด้วยก็คือแบบว่าตอนตอนแรกที่รู้มาก็คือเหมือนแค่มาเดินแบบ คือใช่มา
โชว์
โชว์ให้พี่ผู้ชาย
โชว์เครื่องเพชรเฉยๆใช่แต่สรุปก็มีเซอร์ไพรส์มาด้วย
อืม
อึ้งไปหมดช็อตเออ
อ่ะเราเป็นไงเราไปพูดสวมแหวนเรารู้สึกยังไงสวมให้เขา
ก็ความใฝ่ฝัน
ไม่แล้วตอนนี้เป็นอะไรเพราะว่าแต่ก่อนแอนดิวบอกชอบบอกก้าวว่าเป็นเพื่อนสนิท
ตอนนี้ก็
เออก็ใช่พี่จึงจะถามว่าตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ตอนนี้เป็นแฟนวันนี้ก็เป็นแฟน
มันเป็นมันเป็นช่วงไหนเพราะว่าก่อนหน้าที่มันเกิดเหตุยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่
ไม่ก่อนนั้นมันไม่ได้เพื่อนสนิทตอนนั้นเป็นคนคุยแต่ผมออกสื่อเป็นเพื่อนสนิทเฉย
อ๋อเพื่อนสนิทอ่ะคนคุยเพื่อนสนิทแล้วตอนนี้เป็นแฟน
อ๋อ
ๆตอนนี้เป็นแฟนกันแล้ว
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามกล้าเลยเขาขอเราตอนไหนว่าเป็นแฟน
เฮ้ยสอบมาเสร็จปุ๊บขึ้นห้องปั๊บขอเลย
การจะพูดความจริงทุกครั้ง
อ้าว
เอาเข้าห้องปั๊บแล้วก็คือขอเป็นแฟนเลย
อ๋อ
ครับผม
หมายถึงว่ามันไหนเล่า moment นั้นดิ
เอามาดาว moment น่ารักน่ารัก
moment ที่รู้สึกว่าก่อนได้เป็นเพื่อนสนิทคนคุยแล้วอยู่ดีมันเป็นแฟนได้ไง
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ๆมันก็แบบ มันเจอกันเองอ่ะ
อืม
อ่า
เออ จำ moment กันได้ไหมเขาขอยังไง
ฮะ
เขาขอยังไง
เมื่อกี้เลย
ก็ของเมื่อกี้นะบอกก็ร้องไห้กันเมื่อกี้สองคน
จริง ที่งานเนี้ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้บนห้อง
งานนี้
เพราะอะไร
เอ้าเหรอ
ผมขอเมื่อกี้
ใช่
นี่
ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว
แล้วทำไมถึงอยาก
ก็ขอเมื่อกี้แล้วพี่ก็โทรมาให้ขอให้สัมภาษณ์ผมก็รีบลงมา
ใช่
ทำไมทำไม
อ๋อก็คือขอเป็นแฟนเมื่อกี้
ทำไมถึงเลือก
ใช่
moment moment วันนี้ลูกมัน
เออทำไมถึงรู้ moment นั้นนะ
ก็พรุ่งนี้มันเกิดเขาด้วย
เกิดความรู้สึก โอ้
เขาเป็นของขวัญ
เสียเยอะเลยเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ย
เอาคือตอนนี้เป็นแฟน
ใช่ก็เมื่อกี้เป็นไง
พี่กล้าพี่ตอนนี้เป็นเพื่อนเมื่อกี้พี่กล้าอึ้งไหมลูก
ตอนแรกเป็นเพื่อนสนิท
ครับผม
อึ้งไหมครับตอนที่เขาแบบว่าขอ
อืมครับอึ้งอยู่ไม่รู้ทำทำตัวไม่ถูกเลย
เออ จริงๆจินตนาการ moment อะไรแบบนี้ไว้ยังไงบ้างว่าแอนดี้เขาจะขอตอนไหนอะไร
ไม่ก็คือตอนแรกก่อนที่จะแบบว่าเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดอะครับแอนดิวเหมือนว่าจะวางแผนแบบว่าเออเซอร์ไพรส์ก้าวันวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ไว้อยู่แล้ว
แต่มันมีเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนผมก็เลย
ใช่
อืม
เขาก็เลยหาจังหวะดี
อ่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าวันนี้ครับ
ก็วันนี้มีแหวน
เรานี้เขาน่ารักมากด้วยใช่ไหม
อืม ตัวจะพันกันแล้วลูก
อ่าตอนนี้สถานะเป็นอะไร
อะไร
ๆเป็นแฟนคร
เป็นแฟน
เอั
บ
ครับ
อโอเคนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเราตาม
เออ
support เราจนเรามีด้อมและในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นอีกลูก
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วม support ผมตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วก็ถึงณปัจจุบันก็ยังมีคน support และให้กำลังใจผมอยู่ทั้งตัวผมเองและก้าแล้วก็มีคนให้กำลังใจถึงตัวแม่ผมเองด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มา support แล้วก็ทั้งแบบว่าให้ของขวัญให้กำลังใจคือว่าตอนที่ทุกคน tag story อะไรมาอย่างเงี้ยแบบว่าพวกเราอ่านตลอดเลยรู้สึกว่าแบบว่าใจชื้นมากๆที่ได้เห็นทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เราครับผม
ถามจริง
ขอบคุณนะคะ
กล้าเขินเหรอวันนี้ลูก
ครับ
กล้าเขินเหรอ
ฮะ
ปกติเราจะพูดเยอะกว่าตอนเนี้ย
ออนออกงานนะออกสื่อก็
เออใช่ไหมปกติเขาจะพูดไม่หยุดเลยนะ
ไม่แพรวๆเหมือนในไลฟ์เลย
อันนี้มันนั่งนิ่งอยู่เฉย
เขา กล้าขายของเป็นอย่างเดียว
อ่ะไม่งั้นพี่ลองขายไอ้ยกตัวอย่างขายลิปให้พี่ดูหน่อยพี่อยากเห็นตอนขายลิป
ไม่ได้แล้วเขิน
เฮ้ย
เออเออสมมติอ่ะ product มา product มา
เฮ้ย อัพ product อันนี้นะครับก็เป็นลิปออกใหม่นะครับจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับชื่อสีว่าอะไรชื่อสีว่ารักนะครับแอนดิว
เออ
เออแต่ว่าเราจะมาลองทาให้ทุกคนดูกันว่าทาไปแล้วมันติดทนไหมนะครับ
เออ
อืม อุ้ยตรงมือไม่ติดอ่ะ
เออ เออเออยังไงอ่า
เอ้ย
เก่งมาก
เชิญมอบรางวัลนักขายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
เก่งการแสดงได้เอค่ะ
ขอบคุณครั
เก่งมากด้นสดเวอร์
บขอบคุณครับ
ก็สงสัยว่า